สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาดูเด็กน้อยเล่นน้ำ เด็กน้อยเล่นน้ำ ไป นั่นแหละ ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตก อะไรสักอย่าง เดินไป เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เขารอผมแล้ว ผม มาหลายคนนะวันนี้มา5คนนะครับ ก็นั่นแหละครับมี people นะครับ เป็นผู้คน ที่กำลังรอผมแล้ว อันนี้ร้านมันสวยนะร้านสวยนะผมให้ดู ได้ไหมทุกคน วิวสวยมากเลยนะครับ เห็นไหมอันนี้เป็นน้ำตกเป็นที่มีเด็กที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วก็ อันนี้เป็นน้ำตก ครับ อ๋อลืมบอก ผม MIN LAMBO นะ ยังไม่เปิดคลิปเลยก็ สวยมากเป็นวิวที่สวยดีอันนี้ใส่แว่นตาโรลส์รอยนะ แว่นตาโรลส์รอย พบมันเป็นแว่นแถมโรลส์รอยนะครับ คุณต้องซื้อโรลส์รอยคุณถึงได้ไม่งั้นคุณก็ไม่ได้ อันนี้เป็นน้ำตกนะครับ แล้วคุณทองคำนะครับทองคำ ผมจะ ไป นะอันนี้ทองคำนะครับ ตอนนี้เป็นน้ำตกที่ สวยดี ตาอะไรสักอย่าง ตาดเยือง นั่นแหละครับ ชีวิต เกษียณของพวกเรานะครับวันนี้ เดี๋ยวลงไปถ่ายมันจะมีศาลาตรงนั้นนะครับตรงนั้น มันจะมีศาลาที่ข้างล่างสวยมากเดี๋ยวลงไปถ่ายให้ดูนะครับ ไปมันจะเป็นยังไง ก็ไปดูพร้อมกันเลยนะครับไป
เรากำลังลงไป น้ำตกครับ
เขาให้ซื้อเลขนะครับ ซื้อแบบใด ซื้อบ่เป็น
เด็กเพิงนะ
เจ้าเล่นกันยังไง
ไม่เคยเห็นเลขตัดแล้ว
แมน
เอามีหู
งูหยัง มีสอง เอาเอียง
ไม่รู้ว่าเคยซื้อ บ่ฮู้เด้ ลงมาแม่
จะบ่หนาข่อยแน่
สวยอยู่ น่ารัก น่ารัก
พ่อเรามาซื้อ เท่าไหร่ รวมกันเลย จ่ายรวมกันเลย
มันถือแบ่งกัน
โอเค
นี่บรรยากาศนะครับ แล้วก็มีงาน